ย้อนรอยไฟไหม้ครั้งใหญ่ในลอนดอนกับการใช้ผังเมืองในการแก้ปัญหา มหานครลอนดอนที่เราเห็นอยู่ทุกวันนี้หลายๆคนไปเที่ยวไปดูนู่นดูนี่ที่เป็นสถาปัตยกรรมและเมืองที่สวยงาม แต่บางท่านอาจจะไม่ทราบครับว่าในปีค.ศ. 1666 ครับ เกิดไฟไหม้ครั้งใหญ่ในลอนดอนที่เรียกว่า The Great Fire of London ซึ่งเป็นเหตุการณ์ไฟไหม้ครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของลอนดอนครับ ไฟไหม้อยู่ 4 วันเต็มๆนะครับ ตั้งแต่วันอาทิตย์ที่ 2 กันยายนจนถึงวันพุธที่ 5 กันยายน ค.ศ. 1666 จุดเริ่มต้นครับ เป็นร้านทำขนมปังที่อยู่ใกล้สะพานลอนดอนนะครับ ในตรอกพุดดิ้ง แล้วก็เกิดไฟไหม้ช่วงหลังเที่ยงคืนของวันอาทิตย์ที่ 2 กันยายนครับ ไฟลุกลามอย่างรวดเร็วเนื่องจากสภาพอากาศในเวลานั้นเป็นอากาศแห้งแล้งนะครับ ลมตะวันออกพัดแรง แล้วก็บ้านเรือนในเมืองลอนดอนส่วนใหญ่ในเวลานั้นนะครับ เป็นอาคารไม้ที่เรียงชิดติดกันในรูปแบบของเมืองยุคกลางในสมัยนั้นนะครับ อาคารเล็กๆติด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 กัน แล้วก็เป็นอาคารไม้สูงชั้นเดียวหรือ 2 ชั้นบ้าง ก็เสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้แล้วก็ไฟลามต่อกันได้ง่ายด้วยนะครับ นอกจากต้นเหตุของวัสดุในการก่อสร้างที่ติดไฟง่าย แล้วก็อยู่กันอย่างแออัดแล้วนะครับ ปัญหาสำคัญในเวลานั้นก็คือดับเพลิงได้ยากมากครับ เพราะว่าผังเมืองในเวลานั้น เมืองในยุคกลางสร้างติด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 กัน ขาดผังเมืองที่ดีสร้างต่อกันไปเรื่อยๆ ถนนคดเคี้ยวไปเรื่อยๆ คับแคบบ้างเข้าไม่ถึงบ้าง แล้วก็อุปกรณ์ดับเพลิงในเวลานั้นครับ ก็ยังใช้แค่ถังน้ำหรือว่าไม้ยาวในการรื้อถอนอาคารเพื่อสร้างแนวกันไฟครับ เพราะว่าไฟไหม้ใหญ่เนี่ยปล่อยให้ไฟลามต่อไม่ได้ ก็ต้องรื้อบ้านที่อยู่ในเขตที่ไฟจะลามต่อเนื่องกันได้ลง พอไม่มีบ้านถูกรื้อไปแล้วเนี่ยไฟก็ลามต่อกันไม่ได้นะครับ แต่ว่าในเวลานั้นครับ ท่านนายกเทศมนตรีของลอนดอนเนี่ยมีความยากลำบากแล้วก็ชักช้าในการอนุมัติให้รื้ออาคารเพื่อเป็นแนวกันไฟครับ เพราะว่ามันส่งผลกระทบต่อผู้อยู่อาศัยในบ้านหลังเหล่านั้นนะครับ ก็เป็นปัญหาแล้วก็สั่งการล่าช้าจนมันลามต่อกันไปเรื่อยๆนะครับ ตั้งแต่ไฟไหม้วันแรกครับในวันอาทิตย์ ไฟก็ลุกลามอย่างรวดเร็วครับจากตรอกพุดดิ้งต้นเพลิงนะครับสู่ใจกลางเมือง ภายในเช้าวันอาทิตย์เนี่ยไฟไหม้ไปแล้วกว่า 300 หลังนะครับ แล้วก็ลามไปถึงริมแม่น้ำเทมส์แล้วนะครับ ในวันจันทร์ครับ ไฟโหมลุกลามขึ้นเหนือเข้าสู่ใจกลางเมือง แล้วก็มีความวุ่นวายเกิดขึ้นบนถนน เพราะมีข่าวลือครับ ว่าชาวต่างชาติที่ไม่ใช่ชาวอังกฤษนะครับ เป็นผู้วางเพลิง ส่งผลให้ข่าวลือนั้นเนี่ยทำให้ชาวฝรั่งเศส แล้วก็ชาวดัชครับถูกทำร้ายเนื่องจากเป็นศัตรูของชาวอังกฤษมาตั้งแต่สงครามอังกฤษเนเธอร์แลนด์ครั้งที่ 2 แล้วนะครับ ก็เรียกว่าเหม็นหน้ากันอยู่แล้วนะครับ พอมีเหตุภัยพิบัติอย่างนี้ก็เกิดข่าวลือไปยังชนกลุ่มน้อยหรือคนที่เคยมีปัญหากันอยู่แล้ว ในวันอังคารครับ ไฟลามไปเกือบทั่วทั้งเมืองครับทำลายมหาวิหารเซนต์พอลหรือว่าเซนต์พอลส์คาทีดรัลนะครับแล้วก็ลุกลามข้ามแม่น้ำฟลีตมุ่งสู่พระราชวังไวท์ฮอลล์ของพระเจ้าชาร์ลส์ที่ 2 ในเวลานั้น แต่ว่าวันพุธครับวันสุดท้ายที่ไฟไหม้ใหญ่ครั้งนี้เกิดขึ้นลมตะวันออกหยุดพัดครับเพราะฉะนั้นการลามจากแรงลมมันก็ลดลงนะครับแล้วก็มีการรื้อถอนอาคารเพื่อสร้างแนวกันไฟโดยทหารประจำป้อมลอนดอนซึ่งได้ผลดีครับ เมื่อไม่มีอาคารที่เป็นเชื้อเพลิงต่อเนื่องกันเป็นระยะทางยาวนะครับมีอาคารที่ถูกรื้อถอนลงไปไฟก็ลามต่อไปไม่ได้ก็สามารถหยุดการลุกลามของไฟไหม้ครั้งนั้นได้ครับไฟไหม้ครั้งนี้ไหม้ต่อเนื่องกัน 4 วันเต็มๆนะครับผลที่ตามมาก็คือบ้านเรือนถูกไฟไหม้ไปมากกว่า 13,000 หลังครับโบสถ์ประจำชุมชนประมาณเกือบ 90 แห่งรวมถึงมหาวิหารเซนต์พอลอาคารราชการสำคัญเช่น The Royal Exchange นะครับก็ถูกไฟไหม้ทำลายไปหมดนะครับพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบก็คือพื้นที่เมืองเก่าภายในกำแพงเมืองของโรมันนะครับศูนย์กลางของลอนดอนถูกทำลายเกือบทั้งหมดนะครับแล้วก็ลามออกไปนอกกำแพงเมืองเก่าด้วยนะครับ ประมาณการว่ามีผู้ไร้ที่อยู่อาศัยเนื่องจากบ้านไฟไหม้นะครับประมาณ 70,000 ถึง 100,000 คน แล้วก็มีผู้เสียชีวิตที่ทางการรายงานออกมานะครับแค่ไม่กี่คนก็คือประมาณ 6 คนแต่ว่ามีความเชื่อว่าจำนวนจริงน่าจะมากกว่านั้นเนื่องจากผู้เสียชีวิตหลายคนอาจจะไม่ได้รับการบันทึกหรือว่าศพถูกไฟไหม้ไปจนไม่เหลือซากให้ตรวจสอบแต่อย่างใดแล้วก็ระบบทะเบียนราษฎร์อะไรต่างๆก็ยังไม่ดีก็ไม่รู้ว่ามีใครอยู่ที่ไหนบ้างนะครับเมื่อถูกไฟไหม้ไปแล้วก็ไม่รู้จะไปตามหากันที่ไหนก็จบกันไปนะครับทำให้ตัวเลขของผู้เสียชีวิตไม่แน่นอนครับ แต่ว่าหลังจากเกิดไฟไหม้แล้วครับลอนดอนเมืองใหญ่แบบนั้นแล้วก็มีรูปแบบของการบริหารจัดการแบบโลกตะวันตกนะครับเขาก็ไม่ปล่อยให้เหตุการณ์ภัยพิบัติครั้งนี้จบไปเฉยๆครับเขาได้ออกแนวทางออกมาตรการในการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยซึ่งเป็นบทเรียนมาจากไฟไหม้ใหญ่ครั้งนั้นแน่นอนว่าสถานการณ์ตอนนั้นผู้คนจำนวนมากครับไม่มีที่อยู่อาศัยแล้วก็ไฟไม่หยุดสักทีถึง4วันติดกันเพราะฉะนั้นคนหนีออกไปอยู่นอกเมืองครับในพื้นที่มัวร์สฟิลด์นะครับแฮมสเตดแล้วก็ไฮเกตนะครับเป็นที่พักพิงชั่วคราวแล้วก็กลายเป็นชุมชนมาจนถึงทุกวันนี้ แต่ที่สำคัญครับเขาวางผังเมืองใหม่ครับ มีการกู้คืนหรือว่าบูรณะฟื้นฟูเมืองครับ ภายในไม่กี่วันหลังจากเหตุการณ์นั้นก็มีการเสนอแผนฟื้นฟูจากคนสองคนที่สำคัญแล้วก็เป็นไอคอนในการวางผังเมืองก็คือเซอร์คริสโตเฟอร์เรนกับเซอร์จอห์นเอเวอร์ลีนนะครับต่างคนต่างเสนอแผนในการที่จะแก้ปัญหาแล้วก็วางผังเมืองลอนดอนใหม่เพื่อให้ปลอดภัยขึ้นจากภัยพิบัติต่างๆนะครับแต่ว่าแผนส่วนใหญ่ไม่ได้รับการนำไปใช้อย่างเต็มรูปแบบนะครับแต่ว่าลองมาดูกันครับว่าเขาวางแผนอะไรบ้าง เริ่มต้นที่แนวคิดของเซอร์คริสโตเฟอร์เรนก่อนนะครับท่านจะเห็นผังของเขาอยู่ในภาพประกอบนะครับเปิดดูได้เลยนะครับ เซอร์เรนนะครับเสนอให้ลอนดอนได้รับการออกแบบใหม่โดยใช้หลักการทางผังเมืองแบบบาโรกนะครับซึ่งได้รับแรงบันดาลใจจากเมืองสำคัญในยุโรปในเวลานั้นเช่นปารีสและโรมนะครับก็คือถนนสายใหญ่แบบที่เป็นบูรวาดนะครับแล้วก็เป็นถนนตัดตรงเป็นแกนต่างๆแล้วก็ไปตัดกันที่จุดเด่นที่เป็นอนุสาวรีย์หรือว่าเป็นลานใหญ่ๆนะครับแล้วก็ใช้พื้นที่ริมแม่น้ำเปิดโล่งนะครับเพื่อเป็นพื้นที่สาธารณะต่างๆเพื่อการพักผ่อนหย่อนใจและทำให้เมืองมีความหนาแน่นแออัดลดลงนะครับในแผนของเซอร์เรนนะครับเขาเสนอให้มีถนนสายหลักยาวและกว้างระบบคลองสำหรับแม่น้ำฟลีตนะครับมีท่าเรือริมแม่น้ำเทมส์ให้สมบูรณ์แบบแล้วก็มีพื้นที่สาธารณะขนาดใหญ่ในรูปแบบของเปียซ่าในรูปแบบของสแควร์ต่างๆปรับปรุงการจัดเรียงอาคารครับให้เป็นบล็อกอย่างเป็นระเบียบแทนที่อาคารเดิมที่ถูกไฟไหม้ที่เป็นบ้านไม้หลังเตี้ยๆนะครับแล้วก็ไม่ถูกจัดการอย่างดีไม่มีระเบียบเรียบร้อยมากนักแล้วก็มีการเสนอให้เปลี่ยนวัสดุอาคารเป็นวัสดุกันไฟนะครับเพื่อทำให้เมืองมีการระบายอากาศที่ดีขึ้นถนนกว้างทำให้การดับเพลิงการบรรเทาสาธารณภัยเข้าไปถึงพื้นที่ต่างๆได้อย่างทั่วถึงมากขึ้นสาธารณูปโภคก็เข้าถึงอาคารต่างๆได้ดียิ่งขึ้นนะครับก็ลดความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้และลุกลามของไฟแล้วก็เพิ่มความสวยงามและก็ประสิทธิภาพในการบริหารจัดการเมือง แต่ว่าแผนนี้นะครับถูกปฏิเสธเนื่องจากปัญหากรรมสิทธิ์ที่ดินที่ซับซ้อนครับเพราะว่าต้องมีการเวนคืนที่ดินจากเดิมที่เป็นถนนคดเคี้ยวไปคดเคี้ยวมาตัดถนนตรงและกว้างขึ้นด้วยเนี่ยก็ต้องมีที่ดินของคนอยู่เดิมนะครับที่เขาถูกเวนคืนเพื่อมาทำถนนที่กว้างขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นก็มีปัญหามวลชนแน่นอนแล้วก็ขาดแคลนแรงงานในเวลานั้นนะครับค่าใช้จ่ายสูงทำให้เมืองใหม่ที่จะสร้างอยู่บนผังเดิมเนี่ยนะครับแล้วก็มีแผนว่าจะเป็นวัสดุที่ไม่ติดไฟเนี่ยไม่สามารถที่จะสร้างได้ครับแต่ว่าที่เกิดขึ้นจริงก็คือเซอร์เรนเนี่ยได้รับมอบหมายให้ออกแบบมหาวิหารเซนต์พอลที่ถูกไฟไหม้นะครับขึ้นมาใหม่อีกครั้งหนึ่งแล้วก็มีโบสถ์ประจำเมืองอีกหลายแห่งครับที่เป็นผลงานการออกแบบของเซอร์คริสโตเฟอร์เรนครับ มาอีกท่านหนึ่งนะครับก็คือเซอร์จอห์นเอเวอร์ลีนนะครับก็จะเห็นผังของเซอร์เอเวอร์ลีนนะครับอยู่ในภาพที่ขึ้นบนจอตอนนี้นะครับเป็นแผนฟื้นฟูเมืองนะครับแล้วก็พัฒนาพื้นที่แล้วก็สร้างความสวยงามให้กับเมือง แนวคิดหลักของเซอร์เอเวอร์ลีนนะครับเสนอให้ลอนดอนได้รับการออกแบบใหม่ในรูปแบบที่มีถนนกว้างขึ้นคล้ายๆกับเซอร์เรนนะครับจัดระเบียบอาคารและมีพื้นที่สาธารณะประเภท Public Square ลานน้ำพุเพื่อให้เมืองสวยงามและปลอดภัยมากยิ่งขึ้น แต่ว่าแผนของเซอร์เอเวอลินนะครับหลักการสำคัญก็คือวางอาคารแล้วก็วางระบบถนนในรูปแบบของตาตารางหรือว่า grid system นะครับแล้วก็มีพื้นที่สาธารณะต่างๆเป็นลานจัตุรัสกลางพื้นที่เมืองนะครับมีลานน้ำพุแล้วก็ออกแบบอาคารให้มีรูปลักษณ์แบบเดียวกันหรือว่า uniform design เหมือนกับอพาร์ตเมนต์ที่ปารีสที่เรียกว่า Haussmann Apartment ริมถนนที่เป็น boulevard ทั้งหลายนะครับรูปร่างหน้าตาเหมือนกันทั้งถนนนะครับ ผลที่ตามมาจากการออกแบบที่คาดไว้ก็คือว่าเมืองจะมีระบบระบายอากาศที่ดีขึ้นลดความเสี่ยงต่อการเกิดไฟไหม้ทำให้เดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้นแล้วก็เข้าถึงเมืองได้ดียิ่งขึ้นเพราะว่าระบบ grid ทำให้การแจกการเข้าถึงไปตามถนนต่างๆเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้นนะครับ แต่ว่าแผนของเซอร์เอเวอลินก็เหมือนกับแผนของเซอร์เรนนะครับเพราะว่ามีปัญหาเรื่องของการเวนคืนกรรมสิทธิ์แล้วก็ค่าใช้จ่ายที่สูงมากก็ไม่สามารถนำไปปฏิบัติได้จริง แต่ว่าผลงานของเซอร์เอเวอลินนะครับก็ได้วางรากฐานในการฟื้นฟูเมืองในหลายโครงการครับไม่ว่าจะเป็นการออกแบบเชลซีคอลเลจนะครับการวางผังห้องสมุดสาธารณะแล้วก็การมีส่วนร่วมในการก่อสร้าง Greenwich Hospital นะครับ แม้ว่าผังของเซอร์คริสโตเฟอร์เรนกับเซอร์จอห์นเอเวอลินจะไม่ได้รับการตอบรับไม่ได้นำมาก่อสร้างทั้งผังนะครับแต่มันเป็นการวางรากฐานครับว่าโครงข่ายคมนาคมขนส่งและก็ระบบผังเมืองจะต้องมีถนนที่กว้างสามารถที่จะลำเลียงคนได้ดีและสามารถป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยได้เป็นอย่างดีแล้วก็แนวคิดนะครับนำมาสู่การค่อยๆปรับปรุงมหานครลอนดอนจนถึงทุกวันนี้มีถนนกว้างถนนที่ปลอดภัยแล้วก็ถนนที่มีความคึกคักมีชีวิตชีวามากขึ้นจากรากฐานที่เกิดจากไฟไหม้ครั้งใหญ่แล้วเขาไม่นิ่งดูดายครับเขาวางแผนในการแก้ปัญหาตรงนั้นแล้วก็แนวคิดนี้ก็เผยแพร่ไปทั่วโลกครับจนมาถึงสมัยรัชกาลที่ 6 ต่อเนื่องถึงรัชกาลที่ 7 ในประเทศไทยครับย่านสำเพ็งมีไฟไหม้บ่อยมากแล้วก็รัชกาลที่ 6 กับรัชกาลที่ 7 ได้ใช้แนวคิดในการวางผังเพลิงไหม้ตัดถนนแบบเดียวกับสิ่งที่เซอร์คริสโตเฟอร์เรนแล้วก็เซอร์จอห์นเอเวลินได้เสนอไว้ให้ในการปรับปรุงผังลอนดอนจากไฟไหม้ครั้งใหญ่นั่นเอง วันนี้ก็ต้องลาไปแค่นี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อๆไปสวัสดีครับ